อ่ะสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม อยู่กับนายเท่ดูดันทุ่มไทย channel ครับ วันนี้ก็พา พาพี่น้องครับมาเคลียร์ปัญหาครับผม หญ้าท่วมอ้อยพี่น้อง นี่ที่เห็นสาดสาดนี่ เราใช้เครื่องนี่ครับเครื่องตัดหญ้าเนี่ย ตัดไปครับหนึ่งรอบ ผมมาตัดที่เมื่อวานครับ ตัดแต่ปูนปูน ตัดหย่อนขึ้นมาครับมาเบิ่งตัวที่บ่ทันได้ตัดครับพี่น้อง นั่นเป็นจังได <laughs> โอ้สุดจัดครับ ฉีดยาก็บ่ได้ครับนี่ หญ้าค่อมพี่น้องหญ้าใบแคบแบบแบบบ่อยเลยเนี่ย สนิทหญ้าไกลๆกันเนาะมันเป็นใบแคบครับ ถ้าแม่นฉีดยานี่ เสมอเสมอกับไปยอดอ้อยเลยครับพี่น้อง ฉีดบ่ได้ครับแบบนี้ ฉีดแล้วอ้อยลงพร้อมครับพี่น้อง อ้อยลง ตายหอต่อยครับ ก็ต้อง ใช้วิธีนี้ครับแต่ว่ากับบ่ฮู้ว่า อ้อยสีงามอีกบ่ครับนี่ จักสีงามขึ้นบ่ ตัดไปแล้วก็สะอาดครับสะอาด โอ้สะอาดดีครับ ครับ ตัดมาแต่ปูนบุญครับได้หลายไร่สองไร่แล้วครับ ก็สิตัดอยู่ประมาณสิบกว่าไร่ครับสิบสองสิบสามไร่บ่หลายปานใดครับ มารอเบิ่งพี่น้อง ผู้ใดประสบปัญหาแบบเดียวกันครับ ฉีดยาก็บ่ได้เด้ มาเบิ่งฟังพี่ <laughs> หญ้าค่อมครับนี่อยู่นี่เขาเอิ้นหญ้าค่อมคอมมิวนิสต์ หญ้าใบเขียบ เบิ่งทางหลังทางนี้ก็สิ ค่อนข้างหนาจักหน่อย เอาไปเกี่ยวไปให้งัวงัวกินดีครับ แต่ว่ากินมากๆกินมากๆก็ไม่ดีครับทำให้วัวอุจจาระไหล <laughs> ผมก็เลี้ยงงัวครับแต่ก่อน เกี่ยวหญ้าค่อมไปให้หลาย มันก็เป็นท้องบ่ดีครับ งัวก็ท้องบ่ดีคือกัน ขี้ไหลครับพูดยังไง มันก็ขับถ่ายเร็วครับมันมันบ่อยู่ท้องบ่ได้ ถ้าแม่นบ้านเฮากับซ้ำ นี่นะครับซ้ำข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวล่ะครับกินใส่กัน คนบ้านเฮาคนเฮ็ดเวียกนี่ กินข้าวเจ้านี่บ่ค่อยอยู่ท้องครับ หิวเร็ว กินยามเช้านี่บ่ทันเที่ยงอยู่ครับเบิดล่ะ แต่ว่ากินข้าวเหนียวนี่ค่อนข้างสิแตกต่างกันครับ อยู่ท้องครับเพิ่น มามาเบิ่ง อย่างอีกสักนิดนึงครับ อย่างชนิดนี้ก็สามารถฉีดทับ ต้นอ้อยได้เลยครับพี่น้อง เบิ่งหน้าตามันครับสิเป็นแบบนี้ครับหญ้าเครือ ครับหญ้าใบกว้างครับตัวนี้ ฉีดทับใบอ้อยได้ครับ มียาอีกชนิดหนึ่งครับผม นี่ครับคือข้อดีเนาะ ถ้ามันเป็นมันสำปะหลังหนีบสีบ่ได้ครับพี่น้องอย่างเดียวคือไปตัดตัดเงามัน ตัดขวนของเครือตัวนี้ให้มันตาย ฉีดบ่ได้ครับ ตายครับนี่ แต่ว่ามันก็สิอยู่เป็นบริเวณครับเป็นเวิงเป็นเวิง บ่บ่แม่นทั่วแปลงครับ ทีนี้ผมก็ตัดครับตัดไป ตัดได้ซ้ำนี้นะครับพี่น้อง ถือก้อยเนี่ยครับ ข้อดีของการตัดมันก็ ได้ได้ตัดได้เจียนอ้อยออกนำครับซุ่มได้มันหนาอย่าง อ้อยหนาก็บ่แม่นผลดีครับ เฮ็ดให้ลำอ้อยบ่ เจริญเติบโตเต็มที่ครับ เปลืองปุ๋ยพร้อมพี่น้อง ลำบ่ใหญ่ครับมันแน่นโพด ออกซิเจนอากาศเข้าบ่ได้ครับ มันแออัดเกิน ตัดไปแล้วครับเดี๋ยวผมมาตัดให้เบิ่งครับ ว่ามัน สีลำบากส่ำใดครับ ส่วนตัวนี้ก็โละครับโละออก สิปลูกข้าวโพดครับพี่น้อง ประมาณเจ็ดไร่ มาได้มาไถครับขึ้นอีกแล้วอ้อย ตายยากยากครับ นี่เป็นข้อดีกันครับปลูกอ้อยเนี่ย ไม่ได้ปลูกดูครับ มีแต่เฮามารักษาเอา ต่อต่ออ้อยเนาะต่ออ้อยคือคือกำไรครับผม กำไรมาอยู่น้ำต่ออ้อย เป็นพืชใบแคบครับใบแคบก็ราคาดีครับปีนี้ ใบกว้างก็ราคาดีครับมันสำปะหลัง คือตอนนี้ก็แปลงสามสิบตกไปสี่บาท สี่บาทสิบสตางค์ครับ ราคาก็ถือว่าสูงพอสมควรเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมมา เทสให้พี่น้องเบิ่งจักข้องหนึ่งแค่เครื่องข้องไป มาครับ จี เอ็กซ์ นี่แหล้วครับผม Honda อ่ะเอา อ่ะมื่อนี้มาเบิ่งเครื่องตัดหญ้าครับ <laughs> เปลี่ยนมุมมองครับพี่น้อง เดี๋ยวจะถือไปตัดไปแล้วครับผมถ่ายไปตัดไป อ่ะโอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นพวกใบกวางครับ พืชใบกวาง เราก็จะนำ ยาฆ่าหญ้านะครับมา ฉีดบางๆ ครับบางๆ ส่วนด้านนี้ก็ตัดเสร็จไปแล้วครับ ก็เหลือรอให้หญ้าขึ้นสักหน่อยครับ นี่ประมาณสี่ห้าวันหรือว่าหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็จะนำ ยานะครับมาเก็บ อีกรอบหนึ่ง ก็น่าจะพ้นนะครับ ถ้าอ้อยขึ้นดีก็น่าจะพ้น แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยครับปุ๋ยที่ เฉพาะตรงที่มันไม่สวยครับตรงที่มันไม่ขึ้นนะ ใส่ตัวนี้ครับเดี๋ยวก็มารอดูนะครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่าเนาะ ถ้าได้ประมาณนี้นี่เขาถือว่าผ่านครับ อันนี้เป็นอ้อยตอที่เจ็ดครับปีนี้ตอที่เจ็ด ถือว่าอายุเริ่มเยอะแล้วทีเดียวครับ ตรงที่ไม่สวยมันก็ ตรงโน้นครับตรงเริ่มเริ่มเริ่มเรียกมานี่ แถวนี้ก็พอได้ครับ ถ้าเอาหญ้าได้เนาะ ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะขึ้นดีอยู่ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ มารอชมกันใหม่คลิปหน้าเนาะ วิธีกำจัดหญ้านะครับ มันก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่า เราได้ออกกำลังกายด้วยเนาะทำเช้าเย็นนี่ก็ได้ได้เยอะครับ แต่อยากเสร็จเร็วก็ต้องทำทั้งวันแล้วครับ ถึงจะเสร็จเร็ว วันหนึ่งก็ได้ครับประมาณไร่สองไร่อยู่ ทำ ทำใจเย็นๆไปครับพักผ่อนไปด้วย เหนื่อยก็พักครับผม อ่ะ ส่วนยาฆ่าหญ้าปีนี้ก็ราคานี่ค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องประหยัดประหยัดหน่อย แต่ว่าราคาราคาอ้อยนี้ ก็ถือว่าดีอยู่ครับ เป็นน้ำมันใจอยู่พี่น้องเป็นน้ำมันใจอยู่ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับผม